เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ได้ออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนกลุ่มเป้าหมาย โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย เพื่อรับฟังปัญหาจากครูนักเรียนผู้ปกครอง เพื่อที่จะวางแผนขับเคลื่อนนะคะ ให้เด็กกาฬสินธุ์อ่านออกเขียนได้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์ ก่อเจริญยศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดผู้แทนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โรงเรียนชุมชนกรุงเก่าราชประสิทธิ์ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโท เพื่อตรวจเยี่ยมพบปะคณะครูนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงผู้ปกครองด้วยค่ะ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย โดยมีนายวิชาญ อิทธิเลิกมงคล นายอำเภอท่าคันโทร่วมให้การต้อนรับ สำหรับโรงเรียนนี้นะคะมีนักเรียนปกติและก็นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนหรือว่า LD ค่ะ ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ประเมินของสพท.จำนวน 31 คน โดยพบว่าเด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถอ่านเขียนภาษาไทยได้ค่ะ
จากนั้นทางคณะเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านท่างาม สาขาบ้านดานเม็ก ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนแนวเทือกเขาภูพาน โดยมีนายชนาวุฒิ คุณวุฒิ นายอำเภอสามชัยให้การต้อนรับ โรงเรียนมีนักเรียน 26 คน ครู 3 คน มีนักเรียนปกติและนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ประเมินผลของสพท.จำนวน 7 คน โดยเด็กกลุ่มเป้าหมายมีพัฒนาการดีขึ้น อ่านเขียนภาษาไทยได้ ซึ่งทางโรงเรียนมีความต้องการอุปกรณ์การเรียนที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กนักเรียน โดยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนด้วย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุลีรัตน์ ก่อเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็ได้กล่าวว่าซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เห็นสภาพจริง สภาพแวดล้อมรอบโรงเรียน ข้อมูลจากสถานศึกษาผู้ปกครองและก็นักเรียนค่ะ โดยนำเอาข้อมูลที่ได้ทั้งหมดเนี่ยไปวางแผนร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเนี่ยหรือว่าเขียนไม่ได้เนี่ยค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นศูนย์ค่ะ ไปฟังเสียงผู้ช่วยศาสตราจารย์จุลีรัตน์ ก่อเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ
ที่เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้ออกลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมโรงเรียนนะคะตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยนะคะตามโครงการพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ ในภารกิจในเรื่องของส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะวันนี้เราก็ได้มาตรวจเยี่ยม2โรงเรียนนะคะก็คือโรงเรียนชุมชนกรุงเก่า ราชประสิทธิ์นะคะ แล้วก็ โรงเรียนบ้านท่างามสาขาดานเม็กนะคะอำเภอสามชัยนะคะโรงเรียนกรุงเก่าคืออำเภอท่าคันโทนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเห็นพื้นที่นะคะสภาพจริงนะคะในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยในการที่เราจะนำข้อมูลนะคะทั้งจากการที่เราเห็น พื้นที่นะคะสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงเรียนนะคะแล้วก็ ข้อมูลนะคะจากผู้บริหารสถานศึกษานะคะจากผู้ปกครองนะคะหรือว่าจากตัวเด็กเองนะคะ